สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายชวมินทร์ นรินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับ จากแผนที่อากาศนะครับ จะเห็นได้ว่าพายุลากาซาอยู่ทางบริเวณทะเลจีนใต้ครับ ซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนสู่อ่าวตังเกียในเวลา ยี่สิบห้า กันยายน และก็เคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบน หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน และก็เป็นพายุดีเปรสชันตามลำดับนะครับ เนื่องจากว่ามีความกดอากาศสูง เป็นอากาศเย็นจากตอนบนของประเทศจีนพาดผ่านลงมาครับ ซึ่งจะทำให้ตัวพายุมีการอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วครับ แต่พยากรณ์อากาศวันนี้นะครับ ตัวพายุยังคงมีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ สังเกตสังเกตได้จากร่องความกดอากาศต่ำที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ เราจะเห็นกลุ่มเมฆยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเยอะอยู่ครับ โดยจะกระจายตัวไปทั้งภาคนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ จะเห็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยในช่วงเช้านี้ครับ แต่คาดว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับ ก็ยังเห็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยกระจายตัวนะครับ แต่คาดว่าอาจจะเพิ่มมากขึ้นได้ครับ ซึ่งทำให้วันนี้เราพยากรณ์มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งครับ โดยขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ฝนตกหนัก ทำให้ฝนทำให้น้ำท่วมครับ น้ำท่วมขัง แล้วก็น้ำรอระบายในเขตพื้นที่ชุมชนครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดวันนี้อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาครับ ผมขอจบการพยากรณ์อากาศประจำวันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน